ภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยตัว C นะครับสามารถที่จะออกเสียงได้เป็น 2 แบบนะครับ คือตัวคอควายก็ได้ หรือตัวซอโซ่ก็ได้นะครับ C จะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ก็ต่อเมื่อ C ตามด้วยตัว E ตัว I นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือตัว Y เช่นคำว่า cycle แบบนี้นะครับ C จะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ทันที นอกนั้นตัว C จะออกเสียงเป็นคอควายเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นมาดูนะครับคำแรกนะครับ C A T นะครับคำนี้นะครับ C A T นั้นเนี่ยเราจะสะกดว่า k a t ออกเสียงว่า cat นะครับคำต่อไปนะครับคือคำว่า C A N นะครับคำนี้นะฮะเราจะสะกดว่า k n ออกเสียงว่า can นะครับหรือถ้ารูปเสียงไม่เน้นออกเสียงว่า can C U P นะครับคำนี้เราจะสะกดว่า k up ได้คำว่า cup นะครับ ต่อไปนะครับตัว C ออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับก็อย่างเช่นคำแรกนี้นะครับนะ C E N T เราจะสะกดว่า c n t cent ตามฉบับ Kru V นะครับ C I R C L E I R นะครับในการสะกดแบบ Kru V ออกเสียงว่าเออนะฮะ c บวกกับเออก็เป็นเซอนะฮะแล้วก็ตัว k บวกกับตัว L E ออกเสียง o co ดังนั้นคำนี้ออกเสียงว่า circle และคำสุดท้ายนะครับ C E N T E R ดังนั้น C N C T E R ออกเสียงว่าเธอนะฮะดังนั้นออกเสียงว่า center นั่นเองครับสำหรับคนที่ต้องการชีตสอนภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะแอดไลน์ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายที่ช่อง Kru V สอนภาษาอังกฤษครับ